อีสานครับ วันนี้มาเขื่อนตาเกานะครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ทีมงานพระประแดงนะครับพามาเที่ยวสงกรานต์ อังกอยครับ ทีมงานลังบัวครับ ยัง ไป เดี๋ยวไปดูในเขื่อนกันครับ ว่าจะมีอะไรน่าลุ้นน่าติดตามบ้างครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ยังมีอะไรน่าติดตามอีกเยอะนะครับ วันนี้อยู่บริเวณเขื่อนตาเกานะครับ จังหวัดสุรินทร์มาทางอำเภอปราสาทนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าเขื่อนตาเกานะครับอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ มีสไลเดอร์มี อ๋อมีเล่นน้ำ บริเวณหน้าเขื่อนตาเกาครับ มีเด็กเล่นน้ำ ข้างล่าง มาเจอคนเขื่อนตาเกานะครับ ครับผม คือได้กระท่อมหน่อยนั่งดีแต่ทั้งนี้ ไปตรงไหน ครับเขื่อนตาเกานะครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายๆนะครับนี้น้องๆก็ มาเล่นน้ำกันนะครับ สนุกสนาน นะครับ มาน้องอาร์ตน้องออมทรัพย์ นะครับเอาเต่ามาเล่นกัน ครับสนใจก็มาเที่ยวกันได้ครับเขื่อนตาเกานะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง มีหลายคนนะครับที่นั้นกันอยู่ โอ้ยอะไรน่ะ ได้ปลาช่อนเหรอ ฮะได้ปลาช่อนเหรอออมทรัพย์สู้ไหม แย่ ออมทรัพย์กับ
ลุงบอย
มีเมี่ยงเก่ง
เล่นลูด
หรือบอแมนแล้วครับ น้องออมทรัพย์ก็เล่นกัน ชูมือหน่อยชูมือหน่อย เออหันมาทางนี้วะเออ มุดน้ำครับดำน้ำ เฮ้ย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 เซ ครับผมก็สนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับเขื่อนตาเกา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นเขื่อน ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งครับเพื่อรับชมสิ่งดีนะครับสำหรับช่องเกษตร อีสานครับผมวันนี้ สวัสดีครับ